เจอป่ะไหนเข้าตาผมเจอ
อบปิ๊บไก่ เมนู สุดยอดนี่ละมาแล้ว
เออนั่นแหละ
ผู้ที่ต้องการกิน อบไก่
ไก่ครับอบไก่
กำลังมา เป็นไหน จัดให้เลย
อ้าว
เนี่ย เตาถ่านพร้อม เอาพี่ว่าง
กว่าจะได้กินกู
ว่างพี่เออว่างเอา
โปรโมทด้วย
เดี๋ยวคุณดึกใส่คือมันนั่นจะดอก
เอาคือใส่น้ำหน่อยเถอะพี่มันสิบ่นั่นบ่
โอ้โหขนาดนั้นไม่แห้ง
ฮะ
ไม่เยอะเยอะแล้ววางเถอะอันนี้วางตัวนั้นมันเขียนเออเอาพักอันนี้ลดแค่เข้าไป
แห้งไหม จะ ตาบ ตาบ
เดี๋ยวผมกวาดก่อน
เพียก ไปดิ
มาตรงนี้เดี๋ยวจะจับไปให้เกาะโทรศัพท์อ่ะอ้าว
มา พี่มา จริงๆโอ้คือว่า โอ้พี่ เดี๋ยวโอ้ย
ทำไมอีกอ่ะ
โอ้
ขามันสำคัญด้วย
เออโอ้ยแบบนี้
แต่ละคนกูเลยไม่เห็นอะไรวะ
ออกนี่ขาเนี่ยขาเป็นตัวออกขานี่
โอ้ยโอ้ยหัวลมนะ
โอ้ยหลบซะเนาะ
ทำไมงึกงักงึกงัก
เดือดร้อนเถอะใส่
เอาวางให้มันในนั่นดิ
เออนี่ค่อยเอาไก่ไปเป็นเนาะเออ
มันถึงความได้นี่
บอกความเนาะ
พี่เนี่ย มันต้องออกมาจริงเลย
เดี๋ยวเข้าไปอีก เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปอีก
อีกเลยอีกเลย
ให้มันหัวมันชนน่ะ ชนยัง
ชนแล้วพี่
ชนแล้วไปวางเลย โอ้ยล้มทะเนาะ
ผมพยายามลงเหมือนกัน
โอ้ เอาอะไรหนุน เดี๋ยวก่อนหาเหล็กอะไรหนุนทางนี้
เวลาเปิดได้ดีๆนะพี่
หนุนอะไรล่ะ หนุนอะไร
อันนี้ใส่เลยนะ
เออ
อันนี้ใส่เลยนะ
ใส่ได้นั่นน่ะ
ใส่เลยใส่เลย
กล้องผมโอเคไหมพี่โอ้
เอาใส่เลย
แน่นอนไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้ง
โอ้ยกว่าจะได้กินกูติดกล่องก่อนเลย
โอ้
เอาแต่ขาได้เนี่ยเฮ้ยเอาเลือดวัวใส่ด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวทีนี่ลาดนี่ด้วยเอานี่ลาดนี่ด้วย
เดี๋ยวลาให้พี่ โอ้ยไปขวมซะเนาะ
โอ้ ไม่
ยานขวมอยู่
ได้สแต็กกันดูนะ
เอา
โอ้
นี่ลาดกอไก่เนี่ย เออ
เออ
แล้วก็
บีบลง
ปัด แล้วขอบปิ๊บแล้วขอบปิ๊บแล้วขี้ตมขี้ดินก็ต้องเช็ดน้ำเช็ดน้ำเช็ดได้เรียบร้อยนี่ขอบมันเนี่ย
เดี๋ยว
ที่ดิน
โอ้ย
นี่ขอออกขอออก
ลง
โอ้ยตัว
ฟังดีๆ โอเค
ว้าบ
ครึ่งชั่วโมงได้กิน
ไหนมาเนาะ
หัวหน้า
วันนี้ก็พี่
ไก่
ช่วงนี้อยู่ระหว่างร
ไก่จานเที่ยงแล้วมันใส่ไปได้
อเวลา
เราเอามาอย่าง
เราก็แปลกใจ
ผ่านไปแล้ว
เอามาต้ม
เรายัง อยู่
20นาที
กัน
20นาทีผ่านไปแล้ว อบปิ๊บไก่ รอเวลา
ตอบอีกสิ
ต้องใช้เวลาจักหน่อยประมาณ
บ่
40-50 นาที
มันแม่นอยู่บ่เนี่ย
ไม่สุกหรอกจานไม่สุก จาน
สุกบ่
เป็นไปไม่ได้ไม่สุกได้ยังไง
จับจับจับ
สุกบ่สุกบ่สุกบ่ บ่ล่มบ่ล่มบ่ล่มโอ้
อ๋อ มันไม่มีผลประโยชน์เพราะอย่างนี้เลยที่ขาย เอาปี๊บโยนทิ้งเลยยังเดี๋ยววันอบใหม่ก็ไปหาอีกโอ้โห
แล้วบอกจะเอากรอบ
พอแล้วจะกรอบขนาดนี้เลย
เนี่ย
เนี่ยพอแล้ว
ว้า สุดยอด
เอาเลือดใส่
อบปิ๊บอบปิ๊บครับอบปิ๊บ
แมวเรื่องไม่ใช่
แม่ใจเลือดใส่
อบปิ๊บครับอบปิ๊บ
ขวางเลือด
วันนั้นโอ้โหวันนั้นกูอบกันครึ่ง
ไม่ไหม้หรอก
เอาแม่พี่เอาไปลักษณะใดบัดเจ้าสิเอาไปลักษณะมันฮ้อนเด้
ชั่วโมง วัน นี้มันรู้สึกว่ามัน
ถ่า
ฮะ
ผ่านมันไม่นั่น
ผ่าน
แต่ข้างในไม่แห้งแน่แหละเพราะ
ลง
แห้งแห้งแห้ง
เรานั่น ถ้าเราเป็นพื้นดิน
หนังตึงเลยพี่เอกดูดิหนังตึงเลย
หนังตึง
กรอบกรึบเลยเนี่ย
หนังหย่อนคนแก่ ใช่ไหมพี่
เออ แล้วหย่อนยาน
ถ้าหนังตึงๆก็เด็กน้อย
ครับลวก
ห่วยอย่าให้ไปจับเด้อมือฮ้อนดิ
ถามว่าลวกไหมไม่ได้ใช้จับ
เออ
ไง
แต่ไม่จับขวดนะ
ฮ้อนดิพี่เอาขวดเจ้าเอา
หัว
เอามือโอ้โห
เอ้ย ห่วย ว้าย
ไอสัตว์หัวอยู่ข้างบนเสือกดำไอ้เหี้ยเอ้ย
แหมหัวเราอยู่ข้างล่างก็ดำ
ดำอ่ะ
เดี๋ยวไป
สุกว่ะไม่เหลือ
ชุกเลยโอ้โห
เปลือก
เดี๋ยวจะแห้งเดี๋ยวเอาน้ำนี่ราด
ใจเย็น
เดี๋ยวไปเอา
ไก่ทำไมแข้งมันข้างแข้งมันแดงนะพี่
โอ้ฮ้อนนี่พี่ มือโพงเด้เออยังสั่นคือ
เดี๋ยวไม่ได้
การต้องหมุน
มันดูดมันดูดมันดูดขวดมันดูดพี่เอ็กซ์ร้อนเออเออ
ระวังมันพุ่งนะมีน้ำอยู่ในนั้นอยู่นะน้ำเจ้าลังมันจะพุ่ง
มันพุ่งหรอก
ไม่พุ่งไม่พุ่งแล้ว
มันจะพุ่งเลยน้ำอยู่ในขวดเบียร์นะ
ใส่ไม่เต็มเท่าไหร่
หมุนก่อน
ใส่ไม่เต็มเท่าไหร่
น้ำอยู่ในขวดเบียร์พุ่งนะ
หมุนก่อน
โอ๊ย นานแต่ว่า
น้ำอยู่ในขวดเบียร์จะพุ่ง
ถ้าหมุนก่อนไม่เป็นไร
อ่อน
ใส่น้ำเยอะเหรอที่มันพุ่งอ่ะ
ร้อน
เห็นไหมบอกไม่ฟัง
โอ้กินกันเป็นลำบากเหลือเกินเลย
วันนี้มันออกยากจังวะ
ระวังน้ำในขวดเบียร์จะพุ่งไม่งั้นเอาไก่วางลงสิ
มันฮ้อนพี่ มันฮ้อนอีหลีเสียคนรถอีหลีมันฮ้อน
เดี๋ยวก่อนทำยังไงดีวะ
เดี๋ยวจับไว้
พี่เอ็กเอาผ้าดิพี่ไม่เอาผ้ามาจับอ่ะ ไม่ใช่เออ
โอ้เอามีดยา
พี่เอ็กไม่เอาผ้ามาจับเออ
พุ่งนะ
กินยากกินเย็นแล้วควางแม่งลงหุ่น
หมุนหมุนหมุนให้ลมมันเข้าไปก่อน
โอ้นะ
เห็นไหม
พุ่งแน่เอาขวดไปเก็บที่เดิม
ถามดิ
นี่ครับใครจะกินตรงไหนบอกนะครับ
ก็
มันเปลี่ยนกุ๊ก
เอา
เอาไม่เอาไปไหนมีแต่เอานึกว่าจะทำ
จับเลย
จะกรอบมากเลย แต่เหนียว
ต้องย่างอีก
ย่างให้มันแห้งหน่อย
สรุปแล้ว
ตัวไหน
ไม่สุกใช่ป่ะสุกนะมันสุกนะ
เหนียว
ไม่ใช่ย่างมันเฉย
อีกสัก10 นาทีได้อยู่
ๆนี่กำลังดีอ่ะ10 นาทีไหม
กำลังดีแล้วย่างทำไม
เออ
ไปโน่นเลย โยนออกไปโน่น
ไม่เอาไม่ต้องมาถ่ายเยอะไม่อยากออกโซเชียลแม่งเห็นแล้วก็ อยาก unfollow แล้วเกิน
ค่อยเอาแนวน้ำนี่ละ
ติดบ่อยไงแล้วติดสภาพไม่เคยดีสักที ถ้าติดสภาพดีๆไม่เคยว่าเลย แล้วเมียก็เห็นบ่อยแล้วเมียก็ถาม
อืม แต่ตอนเด็กเมียก็โพสต์
โพสต์วันนั้นก็โพสต์เลยพวกถามว่าโอ้โพสต์หวานเนี่ยนะลูกพี่
สุกคัก แห้งเลยกรอบๆ
โพสต์อะไรวะเมื่อวันที่14เห็นป่ะ
เออ
ไม่เคยได้แตะโทรศัพท์เลย เห็นตอน
ผู้ใดอยากก็มาเด้อ
รวมเที่ยงมั้ง ก็เลย
ชั่วโมงนี้ไผอยากก็มาเลยกำลังสับ
ถูกใจ โพสต์ก็โพสต์กู
ขายรวม
อันออกห้าอุ่นแม่งอะไร อุ่นจี
ไอ้ศูนย์สี่ออก50
ไอ้อุ่นจีเขาเรียกไงตีอุ่น
ก็
ไอ้ตีอุ่นนั่นบอกอุ่นห้าอุ่นไอ้เหี้ย
ไม่ได้เลย
เอียดอีกแอมเดียว
เอาไก่มาตีกันแม่งเลยไป
เอียดเลยอย่าเตอะเอียดเอียดมานะครับ
นี่เอาไก่มาตีแม่งเลยเนี่ย ตีเลยวันนี้
อันนั้นไอ้อูมันได้ก็8,000เลยหาเอ้ยเลี้ยงเบียร์เลี้ยงเบียร์เลี้ยงเหล้าเลย
เอ อ
เอียดเลยเอียดเป็ดเอียดแอมเดียวยังแดกอีกเลย
เออ
เรียบแล้ว
ฮะ
พอไอ้เก็บไว้
แอมเดียวยังแดกผมตรงเลย
พอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
อ๋อเยอะยิ้มไปอำลงในหน่อย
อะไร
ไก่อีปานอ่ะ ยิ้มไปอำไก่ล่อไอ้ไก่มันเอะเล่น
ตัวไหนล่ะ
ของละปานอ่ะ
บ้ากูแลกไก่เข้ามา
ฮะ
กูเอาไก่กูแลกเขา
ไอ้ เรามาไก่ผมแรกก็แหละ
เอาตัวไหนมาแลก
ตัวไหนของป่า
ไก่เจอ
ไหนอะ
ผมเอาไปอำไอ้ไหนกันหน่อย
ไก่ไม่ใช่ไก่มือกินเลย
เอ้ยไอ้ดำมึงวะคุ้นไหวอ่ะ
ฮะ
มันไหม้
อ๋อ
มึงนี่
เอาพี่เอาดูพี่
ตั้งสงสัยอะไร
ใหญ่ชิมยังจัดยังจัดยังชิมยัง
จัดไปแล้ว
จัดมา โอ้สับไปน้ำจัดไปน้ำเอา
ไก่มันคุ้นๆนะเนี่ย
ไอ้
แข้งมันเนี่ย
สมคิด แล้วชิมดู
แข้งมันคุ้นๆว่ะ
แต่ก็
มันตัวไหนแน่เนี่ย
ไอ้เอี่ยวแหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไอ้ได้
บ้า
แซ่บ
ไอ้บัวไอ้อินโน่นไอ้วันนั้นน่ะ
ตัวไหนล่ะ
ไอ้โอยอีอีว่าอินเนี่ยไอ้โอยใหญ่อ่ะ
มึงหาเขาจะมากินเพื่อมึงต้องไม่ให้กูกินเลย
มันไม่ดีอ่ะ
โอ้ยสุดยอด
เอาไว้แล้วไอ้อินตรงนี้
อบปีบไก่ครับ
อ๋อมันมีเส้นอย่างเงี้ยเนาะไก่ที่
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ถึงว่าไอ้สัตว์
ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ
เส้นมันขาดมัน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
อืม